ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมวิตามินข่าว
สวัสดีครับตอนที่แล้ววิตามินข่าวได้อธิบายคำว่าพุทธชยันตีซึ่งก็หมายถึงการจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาและครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าครับน้องๆและคุณพ่อคุณแม่สามารถชมรายการย้อนหลังได้ผ่าน Facebook ของวิตามินข่าวนะครับและในโอกาสวันวิสาขบูชาที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับพี่ซุปขออาสานำหลักธรรมข้อหนึ่งมาใช้เป็นหลักคิดในการแก้ปัญหาเราจะมาดูกันว่าเด็กๆมีความทุกข์อะไรกันบ้างครับ
ผมเป็นทุกข์มากเลยครับ เพื่อนๆไม่ยอมรับผมอะครับ เพื่อนๆไม่คุยกับผมนี่ครับ ผมเป็นทุกข์มากเลยครับ
หนูเป็นทุกข์มากๆเลยค่ะ หนูกลัวที่จะสอบโรงเรียนดีๆดังๆไม่ได้ หนูก็เลยต้องเรียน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 จนหนูปวดหัวไปหมดเลยค่ะ
น้องๆครับในชีวิตของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็กเราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับถ้าหากว่าเรารู้จักกับหลักธรรมข้อหนึ่งซึ่งมีชื่อเรียกว่าอริยสัจสี่ซึ่งเป็นเสมือนกับกุญแจในการไขปัญหาในชีวิตประตูบานแรกมีชื่อว่าทุกข์ ตัวปัญหาครับ ประตูที่2ก็คือ สมุทัย สาเหตุของปัญหาครับ ประตูที่3ก็คือ นิโรธ วิธีการแก้ปัญหาครับ และสุดท้ายนะครับประตูมรรค การลงมือแก้ปัญหาครับ อริยสัจสี่หลักธรรมนี้แสนยิ่งใหญ่น้อมนำจำขึ้นใจหากทำได้ก็ไกลทุกข์ครับ หนึ่งทุกข์คืออะไรคือจิตใจไม่เป็นสุขรู้สึกไม่สนุกไม่แจ่มใสโอ้ใจเอ๋ย
เพื่อนๆไม่ยอมรับผม แล้วเพื่อนๆไม่คุยกับผมด้วยอะครับ
นี่คือทุกข์ของเราหรือเปล่านะครับลองเปิดประตูดูครับใช่หรือไม่ ประตูเปิดออกใช่ถูกต้องครับนี่คือทุกข์ของพีมครับสมุทัยเกิดจากไหนหนอทุกข์เอ๋ยเหตุเกิดจากไหนเอ่ยให้เราคิดติดตามดูสาเหตุของทุกข์คืออะไรครับพีม
อ๋อ แสดงว่าผมหลอกกับเพื่อนแน่ๆเลย
เราหลอกกับเพื่อนเพื่อนก็เลยไม่คบเรานะครับลองเปิดดูว่านี่คือใช่สาเหตุของทุกข์ของเราหรือไม่นะครับ อ้าวเปิดไม่ออกครับเปิดไม่ออกคิดใหม่คิดใหม่สาเหตุของทุกข์น่าจะเกิดจากอะไรครับ
อ๋อ เพราะว่าผมแกล้งเพื่อน ชอบเอากันบ้านเพื่อนมาลอกเพื่อนไม่อยากคบผม
นี่ใช่สาเหตุของทุกข์ของเราหรือเปล่านะครับลองเปิดดูครับ สมุทัยโอ้โหใช่ครับเปิดได้เลยครับ
เย้
3คือนิโรธไงจะเข้าใจต้องเรียนรู้ความทุกข์ที่มีอยู่จะแก้ไขอย่างไรดี
อ๋อ ผมต้องเลิกแกล้งเพื่อน ทำกันบ้านด้วยตัวเอง อาจจะไปปรึกษาเพื่อนนิดหน่อย เพื่อจะได้คบกับผม
จะถูกต้องหรือไม่ครับ ไขได้ถูกต้องครับข้อ4นั้นคือมรรคคำว่ามรรคคือวิถีวิถีคือวิธีที่นำทางพ้นทุกข์ไป
ผมจะเอาวิธีที่ผมคิดมาลงมือทำเดี๋ยวนี้ครับ
ดูสิครับจะเปิดประตูมรรคได้ไหม เปิดออกครับ
เย้ เย้ พ้นทุกข์แล้วเย้
หนูทุกข์เพราะอะไรลูก
หนูเรียนหนักมากเลยค่ะเพราะอยากสอบเข้าโรงเรียนอื่นได้ค่ะ
นี่คือทุกข์ของหนูใช่ไหมคะลองเปิดประตูทุกข์ดู ประตูทุกข์เปิดออกใช่ครับนี่คือความทุกข์ของหนูครับ
หนูกลัวคุณแม่เสียใจแล้วหนูก็กลัวสอบไม่ได้ด้วยค่ะ
นี่ใช่สาเหตุของหนูไหมนะครับลองเปิดประตูสมุทัยดู ประตูสมุทัยเปิดออกครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไงดีครับ
หนูจะเรียนให้เยอะกว่านี้แล้วก็จะไม่คุยกับเพื่อนแล้วก็จะไม่คบเพื่อนด้วยค่ะ
เราจะมาดูกันว่าวิธีการแก้ไขนี้ใช่หรือไม่นะครับประตูนิโรธเปิดไม่ออกครับคงไม่ใช่วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องครับจีน่าครับ
หนูจะเรียนอย่างเข้าใจแล้วก็จะแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องหรือไม่ประตูนิโรธเปิดออกแล้วครับ
เวลาหนูคิดได้หนูจะลงมือทำทันทีค่ะ
ประตูมรรคเปิดออกแล้วครับ
เย้ พ้นทุกข์แล้วค่ะ เย้
เมื่อเด็กๆมีปัญหาอย่าลืมใช้กุญแจนี้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตของเรานะครับเมื่อเราพบกับหลักคิดในการปฏิบัติตนให้มีความสุขแล้วคนรอบข้างของเราก็จะมีความสุขไปด้วยครับ ติชมรายการชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆมีสาระทุกสัปดาห์ได้ทาง Facebook พร้อมรับเสื้อเสริมภูมิต้านทานจากรายการวิตามินข่าวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิตามินข่าว